คอป ยี่สิบหก ครับ หรือการประชุมสมัชชาประเทศภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าโดยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครั้งที่ ยี่สิบหก ถูกจัดขึ้นเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ที่เมืองกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์ โดยการประชุมครั้งนี้เนี่ยมีผู้เข้าร่วมกว่า สามหมื่น คน จากเกือบ สองร้อย ประเทศเนี่ยมีทั้งโอ้โหผู้นำระดับโลก ผู้แทนองค์กร ผู้สังเกตการณ์รวมถึงสื่อมวลชนด้วยละครับ การประชุมดังกล่าวนะฮะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับเพื่อร่วมกันหารือปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและแนวทางแก้ไข ซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผู้เข้าร่วมการประชุมเห็นพ้องครับว่าต้องลดการปล่อยคาร์บอนให้เป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ให้ได้ ซึ่งแน่นอนปัจจัยสำคัญที่ทำให้โลกบรรลุเป้าหมายดังกล่าวได้ ก็คงหนีไม่พ้นพลังงานสะอาดถูกต้องไหมครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานจากลม จากน้ำ รวมถึงแสงอาทิตย์ และจริงๆแล้วอื่นๆ มีอีกมากมายเลยครับ นอกจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วครับ การแสวงหาแหล่งพลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ยังถูกเร่งด้วยความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน ที่แน่นอนคือภูมิภาคยุโรปเนี่ยพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียอย่างมากครับทำให้ตอนนี้กำลังตกที่นั่งลำบากเลยแหละเทรนด์ของพลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเรียกได้ว่าเป็นรูปธรรมมากขึ้นครับเพราะว่าทุกประเทศกำลังเร่งลงทุนโดยเฉพาะเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณมัทินาวัชระวราธร ซี เอฟ เอ Head of Investment Strategy จาก BBLAM บอกเราครับว่านักลงทุนเนี่ยสามารถคว้าโอกาสและเติบโตไปกับเทรนด์นี้ได้
ยุโรปเป็นภูมิภาคที่ไม่ได้สามารถผลิตพลังงานทั้งหมดได้นะคะ ยังต้องพึ่งพาพลังงานจากนอกประเทศค่ะ โดยเฉพาะรัสเซียนะคะ ยุโรปนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียถึงหนึ่งในสามของพลังงานที่ใช้ค่ะ ดังนั้นสงครามรัสเซียยูเครนนะคะ ก็ยิ่งทำให้ยุโรปเนี่ยเร่งต้องคิดถึงแผนเรื่องพลังงานนะคะ ว่าจะทำยังไงให้ต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้นะคะ คำตอบก็คือพลังงานสะอาดค่ะ เราก็รู้ว่ายุโรปเนี่ยเป็นผู้นำเรื่องพลังงานสะอาดนะคะ แล้วก็เป็นภูมิภาคเดียวที่ออกกฎหมายเลยนะคะ เรื่องพลังงานทดแทนค่ะ แต่ขนาดยุโรปนะคะ ก็ยังคิดเลยค่ะว่าตัวเองเนี่ยมีการพัฒนาเรื่องพลังงานสะอาดที่น้อยไป แล้วก็ช้าไปด้วยค่ะ ดังนั้นเมื่อพลังงานเริ่มขาดแคลนนะคะ ยุโรปก็ต้องยิ่งเร่งลงทุนเรื่องพลังงานสะอาดค่ะ โดยที่ยุโรปนะคะ ออกแผนที่ชื่อ Repower อี ยู ในทันทีเลยค่ะ เพื่อที่จะมีเป้าหมายในการลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียให้ได้ภายในปี สองพันสามสิบ นะคะ แล้วก็เป็นการเร่งให้ภูมิภาคนี้หันไปใช้พลังงานทดแทนเร็วขึ้นไปอีกค่ะ เอ็มขอยกตัวอย่างแผนที่อยู่ใน Repower อี ยู นะคะ อย่างเช่นขั้นตอนการอนุมัติโครงการที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาดเนี่ยก็ต้องทำให้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เร่งการใช้ Solar Rooftop สำหรับครัวเรือนค่ะ หรือว่าพวกโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ก็ต้องหันไปใช้พลังงานสะอาดพลังงานทดแทนที่มากขึ้นค่ะ แล้วก็พวกโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวกับไฮโดรเจน ก็ต้องเร่งทำเร่งลงทุนค่ะถึงแม้ว่าแผน Repower อี ยู นะคะ จะเป็นเพียงหนึ่งในความพยายามที่เร่งการใช้พลังงานสะอาดเฉพาะในยุโรปนะคะ แต่เท่านี้ค่ะก็มากพอที่จะจุดกระแสนะคะ ให้ผู้นำทุกประเทศเนี่ย กลับมาคิดแล้วก็กลับมามองอีกครั้งเรื่องพลังงานสะอาดนะคะ แล้วก็เอ็มเชื่อว่าการใช้พลังงานสะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในประเทศต่างๆเนี่ยอาจจะมาเร็วกว่าที่เราคิดก็ได้ค่ะ
ข้อมูลจาก Renewable Energy Market Outlook สองพันสามสิบ ของ Allied Market Research ระบุครับว่ามูลค่าของตลาดพลังงานทดแทนทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยอยู่ที่ราว แปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ และจะเพิ่มขึ้นนะฮะเป็นประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันสามสิบ คิดเป็นอัตราเติบโตถึง แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ รายงานของ Allied Market Research ยังระบุอีกครับว่าเม็ดเงินลงทุนในพลังงานทดแทนทั่วโลกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากราคาของพลังงานสะอาดนั้นยังแพงอยู่ครับ การทำราคาพลังงานให้ถูกลงและนำไปใช้งานได้ในวงกว้าง จึงจำเป็นต้องอาศัยเงินลงทุนในการวิจัยและพัฒนาอีกมาก โดยพลังงานไฮโดรเจนสีเขียวที่นำมาผ่านการแยกน้ำด้วยกระบวนการ electrolysis จากพลังงานหมุนเวียน เช่น พลังงานลม และพลังงานแสงอาทิตย์ มีราคาอยู่ที่ราว ห้าจุดห้า ยูโรต่อกิโลกรัมครับ ในขณะที่พลังงานไฮโดรเจนสีเทา ซึ่งผลิตโดยก๊าซธรรมชาติมีราคาเพียง หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ยูโรต่อกิโลกรัมเท่านั้นครับ สหภาพยุโรปได้ตั้งงบประมาณไว้ถึง สี่แสนเจ็ดหมื่น ล้านยูโรนะฮะสำหรับการพัฒนาธุรกิจไฮโดรเจนสะอาดตลอดช่วง สามสิบ ปีข้างหน้านี้ พร้อมกับจัดตั้ง The European Hydrogen Backbone ซึ่งเป็นเครือข่ายของโครงสร้างพื้นฐานของพลังงานไฮโดรเจน โดยตั้งเป้าครับว่าภายในปี สองพันสามสิบ ต้องวางท่อส่งก๊าซให้ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร และภายในปี สองพันสี่สิบ ท่อก๊าซต้องมีความยาว สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร กระจายครอบคลุมทั่วภูมิภาคยุโรป ทั้งนี้การจะทำเป้าหมายดังกล่าวให้สำเร็จต้องใช้เงินลงทุนมากถึง สี่หมื่นสามพัน ล้านยูโร ไปจนถึง แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านยูโรครับ เทรนด์ของพลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั้น ไม่ได้อยู่แค่ภูมิภาคยุโรปเท่านั้นครับ โดยข้อมูลจาก International Energy Agency ระบุว่าท่ามกลางปัญหาเศรษฐกิจและวิกฤตโควิด สิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบ อินเดียลงทุนในพลังงานสะอาดไปเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ และเพิ่มสูงขึ้นอีกมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งนี้เงินลงทุนในพลังงานสะอาดของอินเดียเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกนำไปใช้พัฒนาแผงโซลาร์เซลล์และกังหันลมครับล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อินเดียซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกน้ำมันและถ่านหินรายใหญ่ของโลก วางแผนปรับตัวเป็นศูนย์ผลิตและส่งออกพลังงานไฮโดรเจนสีเขียว และตั้งเป้าหมายการผลิตที่ ห้า ล้านตันต่อปี ภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งถือเป็นนโยบายระดับชาติที่สอดคล้องกับเป้าหมายด้านสภาพภูมิอากาศด้วยครับ
เทรนด์เรื่องพลังงานสะอาดนะคะ กระจายไปอยู่ในทุกภูมิภาคเลยค่ะ แล้วเราจะลงทุนอะไรดีนะคะ คำตอบก็คือบริษัทที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาด แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานนะคะ วันนี้เอ็มมีข้อมูลมาฝากกันค่ะ จะเห็นว่าสัปดาห์ที่มีการเกิดสงครามขึ้นนะคะ บริษัทที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาดเนี่ย ราคาหุ้น ปรับตัวขึ้นมาได้ดีมากเลยนะคะ เอ็มยกตัวอย่างเช่นบริษัท Ørsted บริษัทผู้ผลิตพลังงานลมนอกชายฝั่งของเดนมาร์กนะคะ ซึ่งสามารถส่งออกเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับพลังงานลมไปได้ทั่วโลกนะคะ แล้วก็ Ørsted เนี่ยมีรายได้มาจากพลังงานลมทั้งบนบก แล้วก็นอกชายฝั่ง แล้วก็สามารถผลิต biomass ได้ด้วยค่ะ NextEra Energy นะคะ หนึ่งในบริษัทผู้ผลิตไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ก็ปรับตัวปรับ business model หันมาผลิตพลังงานทดแทนเพิ่มมากขึ้นค่ะ หรือว่าจะเป็น Plug Power นะคะ ผู้นำเรื่องการผลิต Green Hydrogen สัญชาติอเมริกาค่ะ ซึ่ง Plug Power มีรายได้หลักมาจากการผลิต Fuel Diesel ค่ะ จากแผน Repower อี ยู ที่ต้องการจะเน้นเรื่องไฮโดรเจนมากขึ้น เรื่องโครงสร้างพื้นฐานในการส่งพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยก็จะทำให้บริษัท Plug Power ได้ประโยชน์ค่ะ จะเห็นได้ว่าบริษัทพลังงานสะอาดนะคะ ราคาปรับตัวขึ้นมาได้ดีมากในช่วงที่เกิดสงครามรัสเซียยูเครนค่ะ ซึ่งก็ทำให้เราเห็นแล้วก็ spot opportunity เห็นโอกาสของการเติบโตของพลังงานสะอาด และเชื่อว่ามันจะเป็นเมกะเทรนในอนาคตค่ะ และไม่ใช่เป็นเพียงแค่บริษัทพลังงานทดแทนที่ปรับตัวขึ้นนะคะ บริษัทที่เกี่ยวข้องกับพลังงานโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ก็ได้รับประโยชน์เช่นเดียวกันค่ะ เอ็มยกตัวอย่างบริษัทที่ชื่อ Enbridge ของแคนาดานะคะ เป็นบริษัทเดินท่อแก๊ส ท่อน้ำมัน แล้วก็ขนส่งพลังงานค่ะ ในอเมริกาแล้วก็ในต่างประเทศด้วยนะคะ โดยที่ธุรกิจหลักก็คือขนส่งน้ำมันดิบ จัดจำหน่ายแก๊ส แล้วก็ท่อแก๊สค่ะ แล้วก็ในช่วงที่ยุโรปเนี่ยต้องการพลังงานอย่างมากนะคะ ในก่อนช่วงเกิดสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ย ก็ทำให้ความต้องการใช้แก๊สเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอย่างสูงเลยนะคะ ก็บริษัทนี้แหละค่ะที่ได้ประโยชน์นะคะ และทุกบริษัทที่เอ็มพูดมาวันนี้ค่ะ ก็คือบริษัทที่กองทุน B Growth Infra ลงทุนค่ะ
กองทุน B Globe Infra ลงทุนในหน่วยลงทุนของ Lake Maison Clearbridge Global Infrastructure Income Fund ซึ่งลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานในกลุ่มประเทศ จี เซเว่น ได้แก่สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร ญี่ปุ่น เยอรมนี ฝรั่งเศส อิตาลี และแคนาดาครับ ถ้าเราเปิด portfolio ออกมาดูนะครับ จะพบว่าสัดส่วนการลงทุน ห้า อันดับแรก คือพลังงานไฟฟ้า ก๊าซธรรมชาติ พลังงานหมุนเวียน ทางด่วน โครงสร้างพื้นฐานของพลังงาน ซึ่งสัดส่วนดังกล่าวสอดคล้องกับเทรนด์พลังงานสะอาดที่ต้องมีการลงทุนในด้านการจัดหาพลังงาน และโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับการใช้พลังงานรูปแบบใหม่ นอกจากนี้กองทุน B Globe Infra ยังมีลักษณะเป็นกองทุนแบบ defensive ครับ นั่นหมายความว่าจะมีความเสถียรไม่ผันผวนไปตามภาวะเศรษฐกิจครับ และราคาของผลิตภัณฑ์ก็ปรับขึ้นไปพร้อมๆกับเงินเฟ้อ จึงถือว่าเป็นทางเลือกที่เสี่ยงน้อยกว่ากองทุนหุ้นทั่วไปครับ
ในสภาวะที่เงินเฟ้อสูงนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจก็ชะลอตัวค่ะ ตลาดมีความผันผวนอย่างมากเลยนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ แล้วก็แนะนำให้นักลงทุนเนี่ยมี defensive คือกองทุนประเภทที่ปลอดภัยอยู่ในพอร์ตนะคะ เอ็มขอแนะนำกองทุนที่ลงทุนในพวกโครงสร้างพื้นฐาน อย่างเช่นกองทุน B Globe Infra ค่ะ กองทุนลงทุนใน โครงสร้างพื้นฐานที่มีรายได้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็รายได้เนี่ยสามารถปรับตัวขึ้นพร้อมเงินเฟ้อได้ค่ะ โดยที่ดัชนีชี้วัดนะคะ ใช้เป็นเงินเฟ้อของประเทศ จี เซเว่น ค่ะ บวก ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ดูจากผลการดำเนินงานในอดีตนะคะ ก็จะเห็นว่ามีหลายๆช่วงค่ะ ที่กองทุนสามารถเอาชนะ benchmark ได้ค่ะกองทุนลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของประเทศนะคะ เช่นไม่ว่าจะเป็นบริษัทพลังงาน พลังงานทดแทนค่ะ โดยที่จะเน้นบริษัทที่ต้องมีรายได้มั่นคงนะคะ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะคึกคักหรือว่าถดถอยจะมีผู้ใช้บริการตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า พลังงาน ก๊าซ แล้วก็ทางด่วนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราจะหากองทุนที่ได้ประโยชน์ทั้งจากพลังงานทดแทนนะคะ แล้วก็ป้องกันเงินเฟ้อสูงด้วยค่ะ เอ็มขอแนะนำกองทุน B-Globe Infra นะคะ ซึ่งเป็นทางเลือกที่เสี่ยงน้อยนะคะ แล้วก็ผันผวนต่ำกว่ากองทุนหุ้นประเภทอื่นๆด้วยค่ะ จึงเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณมัทินาด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจอยากจะลงทุนในกองทุน B Globe Infra สามารถสอบถามข้อมูลได้นะครับที่ บี บี แอล เอ เอ็ม โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี บี แอล เอ เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ง่ายกว่านั้นคือ บี เอฟ Fund Trading ครับ แอปพลิเคชันเพื่อการลงทุนในกองทุนของ บี บี แอล เอ เอ็ม โดยตรงเลยครับ ซึ่งผู้ลงทุนสามารถเปิดบัญชีกองทุนรวมแบบออนไลน์ รวมถึงการทำธุรกรรมซื้อขายสับเปลี่ยนหน่วยลงทุน พร้อมตรวจสอบสถานะคำสั่ง และติดตามพอร์ตการลงทุนได้ทุกที่ทุกเวลา สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ ทั้ง iOS และ Android เลยละครับ